เอาละครับถ้าชื่นชอบแล้วแล้วก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ สามคนที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตอนนี้พร้อมอยู่บนเวทีนี้แล้วนะครับมาเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยดีกว่านะครับแต่แน่นอนว่าเสียงท่านที่จะเป็นคนตัดสินนะครับอยู่ตรงที่นี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆครับครูโรจน์ครูต้อมครูอาร์ตและครูวุฒิ สวัสดีครับ สวัสดีครับน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับคนแรก พร้อมแล้วด้วยนะฮะเช็คของเรียบร้อยนะครับน้องคนนี้น่ารักมากๆน้องคนนี้นะครับมีชื่อว่า น้องออมขอเสียงปรบมือดังๆเป็นไง เช็คของแล้วและเจ๋งมากๆเลยนะฮะดูลีลาซะก่อนโอ้โหเดินออกมาชุดเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมมากๆวันนี้วันนี้เลือกเพลงที่มีชื่อว่า
สวัสดีค่ะ น้ำตาจระเข้ค่ะ
น้ำตาจระเข้นะฮะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
เพราะเป็นเพลงที่ใช้พลังเสียง โชว์พลังเสียง แล้วก็เป็นเพลงที่เพราะค่ะ
นี่วันนี้เรียกว่าเต็มพิกัดแน่นอนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ขอให้โชคดีทำให้ได้ดีที่สุดนะครับประจำที่เลยมา เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้ด้วยนะครับนั่นคือน้องออมเด็กหญิงพรนัชชาภาหานะครับจากโรงเรียนศึกษาสามจังหวัดสมุทรปราการครับวันนี้เธอจะมาในเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาจระเข้เสียงปรบมือดังๆ
จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลา กินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป เขาให้ชื่อว่านั่นคือลีลาเสแสร้งเสียใจ ไม่ผิดกับเธอตรงไหน ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นร่ำไห้พร่ำบอกเสียดายก็ยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ช้ำหน้าดูที่ว่าเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไปมีรักใหม่สำคัญ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันซะจริง จริงเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจลิเก ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณนา ใจ ฉันดังโดนเขี้ยวรักจามเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายเรา ช่างน่ามันไส้อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ทำโรงผลิตสินค้า ทำกระเป๋า หนัง จระเข้ น้ำตา น้ำตาจระเข้ร้องไห้แต่ใจลิเก ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอ ถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณนา ใจ ฉันดังโดนเขี้ยวรักจามเขี้ยวเอาจนปน เธอยังแซงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตนนั้นเป็นฝ่ายเรา ช่างน่ามันไส้ อยากเอาเธอไปจำหน่ายจริงนะ ทำโรงผลิตสินค้า ทำรองเท้าหนัง จระเข้